สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าววันนี้จะเป็นในส่วนของข่าวสารการย้ายทีมสโมสรอาร์เซนอลเรามาเริ่มมาที่นักเตะนะครับที่มีโอกาสย้ายมาอยู่กับสโมสรอาร์เซนอลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับอันดับหนึ่งยกให้เป็นในส่วนของมอยเซส ไคซิโดนะครับก่อนหน้านี้นะครับที่มีรายงานข่าวว่านักเตะนะครับได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ตกลงในส่วนของเรื่องค่าตัวกับสโมสรไบรตันสโมสรของนักเตะเท่านั้นนะครับ อันดับที่2นะครับจะเป็นในส่วนของดีแคนไรท์นะครับเป้าหมายอันดับหนึ่งของอาร์เซนอลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ โดยไรท์นะครับจะมีคิวในการช่วยต้นสังกัดอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับในการ ชิงแชมป์นะครับยูโรป้านะครับคอนเฟอเรนซ์ลีกในคืนนี้นะครับอันดับที่3นะครับจะเป็นในส่วนของเจมส์ เมดิสันนะครับที่มีโอกาสนะครับที่อาร์เซนอลนะครับอาจจะหันมาในส่วนของการเป็นตัวแทนของเกนิชชาก้านะครับด้วยส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ 40-45 ล้านปอนด์นะครับตามที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ได้ตั้งค่าตัวไว้นะครับ อันดับที่4นะครับจะเป็นในส่วนของเจ้าคันเซโลนะครับที่จะออกจากสโมสรในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่อาร์เซนอลอาจจะให้ความสนใจนักเตะรายนี้เช่นกันนะครับ ส่วนอันดับที่5นะครับจะเป็นนักเตะดาวรุ่งนะครับพรสวรรค์ของ PSV ไอน์โฮเฟนนะครับอย่างซาบี้ซิมอนนะครับ ข่าวที่1ในวันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของนักเตะวัย 20 ปีนะครับของทีมชาติเนเธอร์แลนด์อย่าง ซาบี้ซิมอนนะครับนักเตะของสโมสร PSV ไอน์โฮเฟนนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรอาร์เซนอลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยทางซาบี้ซิมอนนะครับถือว่าเป็นนักเตะพรสวรรค์สูงนะครับคนหนึ่งนะครับในทีมชาติเนเธอร์แลนด์ณปัจจุบันนะครับ ไม่ใช่เฉพาะในส่วนของกองกลางตัวรุกเท่านั้นนะครับที่ซิมอนทำได้ดีนะครับเขาสามารถย้ายมาอยู่ในตำแหน่งกองหน้าตัวต่ำนะครับหรือว่าปีกทั้งสองข้างได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์นะครับที่อาร์เซนอลน่าจะ ดึงเขาเข้ามานะครับเสริมความแข็งแกร่งในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งที่มีความสวรรค์นะครับและก็มีสารพัดประโยชน์ในการ ดึงเข้ามาในตำแหน่งนะครับตัวรุกของอาร์เซนอลในช่วงตลาดซื้อขายนี้นะครับ โดยคาดการณ์นะครับว่าค่าตัวของซีมอนน่าจะอยู่ประมาณ 45-50 ล้านปอนด์นะครับก็น่าจะเพียงพอนะครับให้สโมสรต้นสังกัดของนักเตะอย่าง PSV ไอน์โฮเฟนนะครับปล่อยตัวนักเตะ ข่าวต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของการเสริมทัพในตำแหน่งแบ็คขวานะครับโดยมีรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลนะครับเตรียมที่จะ ยื่นนะครับนูโน่ ตาวาเรสเป็นส่วนหนึ่งในการดึงชาชาโบเอนะครับเข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้นะครับ โดยเอดูนะครับได้มองว่านะครับชาชาโบเอนะครับถือเป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะมีความ เป็นไปได้นะครับในการเข้ามาทดแทนตำแหน่งที่ว่างอยู่ ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจคนหนึ่งเช่นกันนะครับในการเสริมทัพนะครับโดยสนนราคาของซาชาโบเอนะครับน่าจะอยู่ประมาณ 20-22 ล้านปอนด์นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารการย้ายทีมสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ